นี่มาดูเอื้องหนวดพราหมณ์ที่ภูหลวงนะครับ เอื้องหนวดพราหมณ์นี่ก็ เป็นกล้วยไม้สกุลแวนด้าชนิดหนึ่งนะครับ ก็จะให้ดอก สีขาวนะครับ ที่นี่ให้สีขาว หน้าลำต้น ใบมันก็จะเป็นใบ เรียวยาวนะครับ เหมือนหนวดพราหมณ์นะครับ แล้วก็ ลักษณะ ใบก็คล้ายแพนด้านะครับนี่นะครับกลุ่มแพนด้านะครับ อันนี้ก็คือ ดอกตูมนะครับ นี่คือรากนะครับจะอิงอาศัยอยู่ ตามต้นไม้นะครับ นะฮะอันนี้ก็คือ มันเกาะต้นไม้นะครับ นี่ก็เจอที่ภูหลวงครับ เป็น กล้วยไม้ที่หาได้ง่ายนะครับ นี่ก็หลังโรงอาหารที่ภูหลวงนะครับ เจอพอดีบานพอดีเลยนะครับ โอ้โหลมแรงหน่อยนะครับภูมิต่ำ นะเรื่องหนวดพราหมณ์ที่ภูหลวง คลิปเพียงแค่นี้นะครับ